สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนนะครับ ในแมตช์ชิงชนะเลิศระหว่างไทยกับเวียดนามนะ ต้องบอกว่าไทยเราเนี่ยไม่ยอมนะ จัดหนักจัดเต็มให้กับสาวเวียดนามแบบไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลอะไรเลย ฟาดไป 3-0 เซตนะครับ <laughs> คว้าเหรียญทองไปครอบครอง วันนี้เนี่ยแอดมินมีจังหวะที่น่ารักมากๆ เป็นจังหวะที่กัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ เซียนเหลือเกินร้ายมากๆนะครับ <laughs> เมื่อโฟชีเนี่ยพยายามจะหยอดใส่มือของพรพรรณนะครับ แต่พรพรรณเนี่ยหลบทัน <laughs> ฉันรู้นะว่าเธอจะทำอะไร <laughs> แล้วดูหน้าดูตาของพรพรรณสิครับ โอ้โห ลูกนี้คือแบบน่ารักมากๆ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Điểm. Challenge by Thailand team. Love 10. No. Điểm Thái Lan 19-5.